คณะศิษย์ของอาจารย์แอนประมาณร้อยกว่าท่าน ก็ได้ปกตินะครับทุกวันพระเนี่ยเราก็ถือศีลปฏิบัติธรรมกันอยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นก็ยังได้มีการปฏิบัติสมาธิกันเป็นกลุ่มเป็นคณะด้วย นะฮะการที่จะไปฝึกสมาธิได้เนี่ยอาจารย์แอนบอกว่า ศีลต้องครบ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต้องบริสุทธิ์นะฮะแล้วก็จิตใจต้องผ่องใสเพราะว่าเวลาไปปฏิบัติธรรมมันจะได้ไม่ฟุ้งซ่านโดยเฉพาะเรื่องของวิจิกิจฉา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะลดวิจิกิจฉาก็ต้องเข้าใจข้อธรรมในมิลินทปัญหาให้มากหน่อยนะไม่งั้นก็สงสัยกันไปใหญ่
ค่ะ จริงๆเรื่องของสมาธินี่นะคะ ก็ขั้นตอนของการฝึกนี่ข้อสำคัญเนี่ยต้องสู้กับนิวรณ์ระหว่างวันนะนะคะ
ครับ
ถ้าถ้าขจัดนิวรณ์ได้เนี่ยการทำสมาธิก็ง่ายนะคะ ก็ทุกวันพระเราก็ฝึกกันอยู่แล้ว
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยพฤหัสกับศุกร์ก็เป็นการแห่ง
ช่วงเวลาแห่งการฟังธรรม
ค่ะเป็นการแห่งธรรมค่ะ
นะครับ เราต้องบอกว่าสนทนาธรรมดีกว่านะฮะเพราะว่าเราฆราวาสด้วยกันนะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วก็อยากให้เป็นวันพระทุกวันนะคะ
ฮะ
เพราะว่า
มันจะได้ร่มเย็น
อาหารจะได้ร่มเย็น
ครับ
นะคะ จะได้ร่มเย็น
ไอ้เรื่องที่ร้อนๆเนี่ยนะฮะมันก็
ค่ะ
คือปกติถืออุโบสถศีลเฉพาะวันพระนี่ก็สงบแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าทำได้มากกว่านั้นก็ร่มเย็น
ค่ะ ในเรื่องของมิลินทปัญหาก็ยังอยู่ในปัญหาที่เรียกว่าเมนทกปัญหา
ครับ
หรืออุปโตโกฏ คือมีความแย้งกันในพระสูตรนะคะ ซึ่งเป็นการการถามที่ผู้ถามนี่จะต้องตั้งใจศึกษา แล้วก็คำถามนั้น จะต้องเป็นประโยชน์กับบุคคลรุ่นหลัง
ครับ
นะ ผู้ถามต้องมีศีลอย่างยิ่งนะ มีธรรมอย่างยิ่ง มีการปฏิบัติเข้าใจข้ออรรถธรรมอย่างลึกซึ้ง ก็เรียกว่าผู้ปุจฉานะนะคะ ส่วนผู้วิสัชนานั้น ก็จะต้องเป็นผู้ที่แจ่มแจ้งในธรรมและมีความเข้าใจในข้อธรรมอย่างลึกซึ้งเช่นกัน
ครับ
ก็ในในที่นี้เนี่ยพระเจ้ามิลินเนี่ยก็กระทำหน้าที่เกิดมาเพื่อกระทำหน้าที่ที่จะปุจฉา นะคะ แล้วก็ส่วนพระนาคเสนก็อธิษฐานมาเพื่อวิสัชนา
ครับ
เป็นการปุจฉาวิสัชนาในทางธรรม ที่เป็นเอกของโลกก็ว่าได้นะคะ
อืม
เป็นข้อความที่ไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎก
ครับ
นะคะ แต่ว่าเป็นข้อความที่แสดงถึง ปัญญาอันลึกซึ้งระหว่างผู้ที่กระทำปุจฉาวิสัชนา
ครับ
นะคะ ซึ่งจะบอกว่าแหมพระต่อพระ นะคะ ผู้มีความรู้ในข้ออรรถก็ว่าได้นะคะ และพระต้องเป็นพระอริยเจ้า นะ เพราะว่าในพระไตรปิฎกเนี่ย พระอริยเจ้าตั้งแต่คือเรียกว่าเป็นพระอรหันต์เท่านั้นที่จะสังคายนาพระไตรปิฎก
ครับ
ในสมัยแรกๆที่สืบๆกันมาเนี่ยนะคะ บุคคลที่จะอ่านหรือเข้าใจเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง
ฮะ
นะคะ ที่จะถามหรือที่จะศึกษา และผู้ที่จะตอบข้ออรรถธรรมนั้นก็ควรจะเป็นพระอริยเจ้าขึ้นไป
ครับ
เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามที่ทุกท่านฟังเนี่ย คือก็อยากจะบอกว่าถ้าฟังแล้วให้เป็นบุญอย่าคิดต่อ
อืม
นะคะ อย่าคิดต่อหรืออย่าคิดว่า อุ้ยคำถามง่ายๆ
จะฟุ้ง
กล้วยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมครับ
ไม่น่าสงสัยเลยเล็กๆน้อยๆก็มาถาม คิดอย่างนี้ก็นั่นแล้วนะคะ ประมาทแล้วนะคะ
ครับ
ก็ต้องทำขอขมาพระรัตนตรัยเป็นการด่วน เพราะฉะนั้นทำใจนิ่งๆ ว่างๆ เย็นๆ
ฮะ
สงบ
ค ครับ
เมื่อท่านฟังมิลินทปัญหาเนี่ยเหมือนกับท่านเนี่ยได้ฝึกสมาธิไปด้วยเพราะระหว่างฟังเนี่ยถ้าจิตมีนิวรณ์เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งนะคะ
ครับ ครับ
และถ้าหากว่า จิตมีการประมาท นะคะก็ไม่สมควรอีกเพราะฉะนั้นการที่จิตว่างๆนิ่งๆเนี่ยเป็นการฝึกสมาธิ ฝึกความเพียรนะแล้วก็ข้อสำคัญฝึกความอดทน
ครับ
เพราะว่าข้อธรรมเนี่ยบางทีเราจะคิดว่าเอ๊ะแบบถ้าไม่ได้ตั้งใจฟังมันจะไม่เข้าใจ
อืม
ก็จะเกิดความท้อถอย
ครับ
ดังนั้นที่พุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าบุคคลที่จะปฏิบัติที่เข้าถึงทางแห่งธรรมได้เนี่ยต้องมีศรัทธา เพราะศรัทธาแปลว่าเป็นไปโดยง่าย นะคะอันนี้ก็อยู่ในมิลินทปัญหาตอนต้นนะที่พูดไปแล้ว
ฮะ
ต้องมีศีลต้องเป็นผู้ที่มีศีลที่ผ่านวันพระอย่างน้อยทุกคนยังสมาทานศีลอยู่
ครับ
นะหลายคนแล้วก็เป็นช่วงเข้าพรรษาด้วย นะคะ ต้องมีศีลต้องมีวิริยะมีความเพียร นะต้องมี สมาธิ นะแล้วก็มีสติ
อืม
นะคะเมื่อเกิดสติแล้วทั้งหมดเนี่ยห้าประการเมื่อครบถ้วนแล้วปัญญาก็จะเกิด
จะตามมา
นะก็จะเกิดความเข้าใจ
ครับ
ทีนี้ก็เป็นปัญหาภาคภาคตรงนี้ก็จะเป็นรู้สึกจะภาคสองนะคะคุณชยุทธเป็นภาคที่ค่อนข้างจะ ยากขึ้นแล้วก็
ฮะ ซับซ้อนขึ้น
ไม่เชิงยากภาคภาคที่สามเนี่ยเป็นข้อธรรมที่
คือคือเป็นข้อธรรม
ละเอียด แล้วก็ต้องระมัดระวังในการถาม
ครับ
เสี่ยงต่อการประมาทแม้แต่ผู้ที่ออกอากาศเองเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง
ครับ ผมก็พยายามจะถาม
นะคะแต่ต้อง ก็จะต้องแปลให้ตรงให้มากที่สุดนะคะด้วยความระมัดระวังเพราะว่าวรรคที่สามเนี่ยจะเป็นคำถามที่ค่อนข้างจะ
แทรกน้อย ครับ
เสี่ยงต่อการประมาทนะทั้ง ทั้งผู้อธิบายผู้ฟังแล้วข้อสำคัญเนี่ยแอนก็เป็น สตรี
ครับ
เป็นคฤหัสถ์
ฮะ
นะไม่ใช่พระก็ต้องกราบขอขมาพระก่อนที่จะ แสดงหรืออธิบายในข้ออรรถต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องถ้าผู้ฟังผู้ฟังก็คงจะต้องค่อยๆฟังไปอย่างใจเย็นๆนะคะก็จะได้ข้อความแต่อย่างไรก็ตามค่ะคุณชยุทธมิลินทปัญหาต้องฟังต่อเนื่อง
ครับ อืม
นะนี่ก็ต้องฝากคุณชยุทธไว้ด้วยว่าเราจะทำแจก
ทำ เอ็มพี
ไม่ทำขายนะคะ
สามแจก ครับ
ธรรมะของพุทธองค์ที่ทรงแสดงไว้แล้วในอดีต เราไม่ขาย
ครับ
นะคะเรามามามาแปลมาให้เกิดความเข้าใจเนี่ย ก็เป็นการที่ว่าเป็น เรียกว่านำพระธรรมคำสั่งสอนของพุทธองค์มาเผยแผ่เป็นการสืบพระพุทธศาสนา
ครับ
อันนี้เป็นกุศลอย่างยิ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่คุณชยุทธได้คิดดำรินะหรือว่าคณะทีมงานทั้งหลายที่ได้ร่วมกันที่จะทำมิลินทปัญหาต่อไปเนี่ยอันถือว่าเป็นบุญ
เป็นธรรมทาน ครับ ครับ
อันสูงอย่างยิ่งนะคะก็อนุโมทนาในที่นี้ด้วย
ก็สาธุไว้เลยนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ท่านผู้ฟังรอรับนะครับ เอาละฮะ วันนี้ปัญหาที่จะได้เป็นข้อปุจฉาวิสัชนา
ค่ะ ค่ะภาคสามปัญหาที่ยี่สิบสาม ม
ครับ
นะคะภาคสามก็คือวรรคที่สามเราใช้คำพูดนี้ การแบ่งเป็นวรรคๆนี้เพราะว่า ให้ให้เป็นหมวดหมู่ว่าอันนี้ง่าย อันนี้ ซับซ้อนขึ้นมานิดนึง อันนี้คือเรียกว่าละเอียดขึ้นไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ก็จะขอเอาฉบับแปลในมหามกุฏราชวิทยาลัยที่แปลตรงมา ก่อนนะคะ แล้วค่อยแปลออกมาเป็นภาษาไทย นะไทยเป็นไทย พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระตถาคตแม้ทรงภาษิตพระพุทธพจน์นี้ว่า อันนี้ทุกท่านที่ฟังอยู่เป็นประจำคงจะคุ้นเคยแล้วว่าคำว่าแม้ทรงภาษิตพระพุทธพจน์นี้
อืม ก็คือที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้
ได้ตรัสเอาไว้เป็นคำจริงคำที่ถูกต้องเป็นสัจธรรมอย่างยิ่งนั้น
ครับ
ว่าดูก่อนพราหมณ์ ท่านเป็นผู้มีความเพียร ปรารภแล้วเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วปรารภนี่หมายถึงการใคร่ครวญ
ฮะ
ธรรมวิจัย อยู่เป็นนิจนะคะ รู้อยู่ ถามความนอนเป็นสุขกับต้นไม้นี้ที่ไม่เจตนา ไม่ฟัง ไม่รู้เพราะเหตุอะไร นะคือเรียกว่าถามว่าถามความนอนเป็นสุขกับต้นไม้ที่ไม่เจตนาต้นต้นไม้เนี่ยไม่มีชีวิตเนี่ยพูดง่ายๆไม่ไม่เจตนาไม่ฟังไม่รู้เพราะเหตุอะไรดังนี้
ฮะ ครับ
และตรัสแล้วอีกว่าแม้ต้นสะเคราะห์ได้ภาษิตแล้วในขณะนั่นเทียว อย่างนี้ว่า ดูก่อนพราหมณ์ภารทวาชโคต คำแม้ของเราย่อมมีท่านจงฟังคำของเราดังนี้ พระผู้เป็นเจ้านาคเสนถ้าว่าต้นไม้ไม่มีเจตนาไม่มีชีวิต
ฮะ
ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่าต้นสะเคราะห์เจรจากับด้วยพราหมณ์ภารทวาชโคตนั้นก็ผิด
อืม
ถ้าว่าต้นสะเคราะห์เจรจากับพราหมณ์ภารทวาชโคตถ้าฉะนั้น คำที่พุทธองค์ตรัสว่าต้นไม้ไม่มีเจตนาก็ผิด
ฮะ
ปัญหานี้สองเงื่อน
อืม
มาถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้วพระผู้เป็นเจ้าพึงขยายให้แจ้งชัดเถิด
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆนะคะถือเอาคำภาษาง่ายๆว่า พระพุทธองค์เนี่ยมีภาษิตอย่างแน่นอนแล้วว่าต้นไม้เนี่ยนะคะ
ฮะ
เป็นต้นไม้ที่ไม่มีชีวิต ดูก่อนพราหมณ์เหตุไฉนเธอผู้มีความรู้มีความเพียรมีความไม่ประมาท จึงถามสุขไสยากับต้นไม้ คือหมายถึงว่าไปคุยกับต้นไม้
ฮะ
ซึ่งไม่มีเจตนาฟังอะไรไม่ได้ไม่รู้อะไร
ครับ
อันนี้คือพูดกับพราหมณ์นะคะแต่ก็มีข้อความที่ตรัส กับพราหมณ์ภารทวาชพราหมณ์
ครับ
ในครั้งหนึ่งว่าเธอจงไปถามต้นสะเคราะห์ต้นสะเคราะห์จะตอบเธอตามถ้อยคำของเรา ท่านพูดสองครั้งพระองค์ท่านพูดสองครั้ง พระเจ้ามิลินก็เลยสงสัยว่าอ้าวถ้าต้นไม้ไม่มีเจตนา นะ คำว่าไม่มีเจตนาว่าไม่มีชีวิต
อืม
นะคะ ภารทวาชพราหมณ์ไปพูดกับต้นสะเคราะห์นั้นนะก็ผิด แต่ถ้าหากว่าภารทวาชพราหมณ์เนี่ยไปพูดกับต้นไม้เป็นคำถูก ต้นไม้ไม่มีเจตนาหรือไม่มีชีวิตที่พระองค์เคยตรัสไว้ กับพราหมณ์คนอื่นๆนั้นก็ผิด
อืม
ปัญหานี้เป็นอุปโตโกฏ
ครับ
ก็คือผู้ง่ายผู้ศึกษาศึกษาในรุ่นหลังจะต้องสงสัยแหละ
ฮะ
ท่านถามเองดีกว่าท่านยอมบาปนะแต่ว่าก่อนท่านจะถามเนี่ยท่านก็ได้ เรียกว่า เรียกว่าทำตัวให้บริสุทธิ์มาแล้วแหละว่าท่านไม่ได้ถามด้วยความประมาทนะคะ
ครับ
พระนาคเสนก็ชี้แจงว่าขอถวายพระพรข้อที่ว่าสมเด็จพระบรมศาสดา ตรัสว่าต้นไม้ไม่มีเจตนานั้นน่ะนะมันก็ถูกนะคะส่วนภารทวาชพราหมณ์ได้พูดกับต้นสะเคราะห์ก็ถูกอีก
อืม
คือถูกตามโลกสมัญญา
ฮะ
คำว่าโลกสมัญญานี่หมายถึงว่าความเชื่อถือของคนทั้งหลายคือความเชื่อของบุคคลในโลกนะคะ
ครับ ครับ
ความจริงการพูดแห่งสิ่งไม่มีเจตนาคือไม่มีจิตวิญญาณไม่มี คือการพูดกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตเนี่ย นะคะคือไม่มีจิตวิญญาณก็ไม่มีคือหมายถึงว่าทั้งจิตทั้งวิญญาณเนี่ยไม่มีการพูดเนี่ยนะคะ แต่ว่าต้นไม้เนี่ยนะถึงแม้จะไม่มีจิตไม่มีวิญญาณ
ฮะ
แต่มีเทวดาอยู่ นะมีเทวดา
หรือว่ามีชีวิตฮะ มีเทวดาอยู่
ไม่ค่ะ อ่าไม่มีจิตไม่มีวิญญาณ
ครับ
นะคะ คำว่าไม่มีจิตไม่มีวิญญาณนี่คนละอย่างต้นไม้เติบโตได้นี่เป็นต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต
ฮะ
แต่ไม่มีจิตไม่มีวิญญาณ
ครับ
นะคะครับอันนี้คือคำว่าไม่เจตนามีสิคือที่แบบว่าสิ่งไม่มีเจตนาคือจิตวิญญาณ
อืม
นะคะ
ครับ
เหมือนกับว่าเราเราทำอะไรไม่ได้เจตนาคือจิตวิญญาณหัวจิตหัวใจไม่ทำมันทำไปส่งๆนะเนี่ยอันนี้แปลยากอย่างนี้
ฮะ
คำว่าเจตนาในภาษาบาลีนะนะคะ
ครับ
แต่ว่าต้นไม้อันเนี้ยมีเทวดาที่สิงสถิตอยู่ คือต้นไม้ต้นสะเคราะห์เนี่ย พราหมณ์นั้นได้ไปถามต้นสะเคราะห์ขึ้นเทวดาก็จะตอบแทนต้นสะเคราะห์แต่คนทั้งหลายก็เรียกว่าพูดกับต้นไม้ อันนี้เป็นโลกบัญญัติ
ครับ
คือคำที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเนี่ยเป็นโลกบัญญัติว่าต้นไม้พูดได้
อืม ครับ
นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ต้นไม้เนี่ยมีเทวดาสถิตอยู่ ขอถวายพระพรเกวียนอันเต็มไปด้วยข้าวเปลือกคนก็เรียกว่าเกวียนข้าวเปลือก คือเกวียนอันบรรทุกเต็มด้วยข้าวเปลือก คนจึงเรียกว่าเกวียนข้าวเปลือก
ฮะ
แต่เกวียนนั้นเป็นเกวียนทำด้วยไม้ ไม่ใช่ทำด้วยข้าวเปลือก ที่เขาเรียกว่าเกวียนข้าวเปลือกก็เพราะบรรทุกข้าวเปลือกฉันใดคือโลกบัญญัติเป็นศัพท์ทางโลก
อืม ครับ
ทีนี้ต้นไม้พูดไม่ได้ต้นไม้ไม่มีเจตนาคำว่าเจตนาคือจิตวิญญาณเนี่ยนะคะ แต่เทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้นั่นแหละเป็นผู้พูด คนทั้งหลายจึงถือว่าต้นไม้พูด
ฮะ
ฉันนั้น อีกประการหนึ่งเหมือนกับคนกำลังเอานมส้มมากระทำให้เป็นน้ำมันเปรียง
ครับ
นมเปรี้ยวนะคะเขาก็เรียกว่าเราทำน้ำมันเปรียงความจริงนั้นนมส้มนั้นยังไม่เป็นน้ำมันเปรียงเพียงแต่เขากำลังกระทำอยู่ ข้อนี้มีอุปมาฉันใดข้อที่ว่าต้นไม้พูด คือหมายถึงเทวดาที่อยู่ต้นไม้นั้นพูดเป็นคำโลกบัญญัติขึ้นฉันนั้น คนพูดกันตามความเข้าใจของโลกฉันใดพระตถาคตเจ้าก็ทรงแสดงธรรมตามความเข้าใจของโลก
ครับ
ฉันนั้นขอถวายพระพรก็คือให้โลกเนี่ยเข้าใจก็เลยใช้ศัพท์ของชาวโลก
ครับ อืม ฮะ
แทนที่จะบอกว่า ท่านพระรัฐวาชพราหมณ์ไปพูดกับเทวดาที่อยู่ต้นสะเคราะห์
อืม ครับ
อันนี้โลกไม่ได้บัญญัตินะถ้าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวชาวโลกตกใจ ไปขอหวยขออะไรถ้าเป็นปัจจุบันนะคะสมัยนั้นก็ไม่รู้ว่าโลกนิยมอะไรนะคะพระองค์ก็เลยพูดตามโลกบัญญัติภาษาชาวโลก
ครับ
อันนี้อันนี้ก็แปลว่าพระเจ้ามิลินก็มีความเข้าใจ
เข้าใจนะฮะ
นะคะ ก็ คุณชยุทธฟังก็คงเข้าใจนะคะว่า ภาษาที่เราใช้กันเนี่ยนะคะภาษาที่ อยู่ในโลกกับภาษาที่ไม่อยู่ในโลกภาษาที่ชาวโลกนิยม นะก็ก็เป็นภาษาที่ถ้าหากว่าจะแสดงธรรมเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ต้องใช้ภาษาโลกที่ชาวโลกนิยม
ฮะ
เพื่อเกิดความเข้าใจง่าย
อืม
นะถ้าหากว่าใช้ภาษาบาลีตลอดนะคะเป็นคำซ้ำเป็นคำเหมือนกับให้ท่องไปในตัว ในขณะนั้นโลกขณะนั้นเนี่ยมันไปเร็วโลกก็ไม่อาจจะรับตรงนี้ได้ นะศาสนาของพุทธองค์เนี่ยจึงต้องปรับเปลี่ยนเป็นอากาลิโก
ครับ
นะคะคือไม่มีกาลเวลาปรับเปลี่ยนไปตามนั้น แม้แต่พุทธองค์เองเนี่ยก็ยังต้องใช้ภาษาที่โลกบัญญัติ นะคะ ปัญหาต่อไปก็เป็นปัญหาที่สิบสี่นะคะซึ่งเป็นปัญหา
ฮะ
เป็นเรื่องราวของ อานิสงส์ นะคะ เทวบิณฑปาตะมหาปัปผราภาวะปัญหา
ครับ
เป็นอานิสงส์นะคะ บิณฑปาตก็คือบิณฑบาต
บิณฑบาตนะฮะ
นะคะ มหาปผลภาวะปัญหาก็เป็นเรื่องของการบิณฑบาตนะคะ ก็เช่นเคยนะคะก็เอาฉบับแปลในมหามกุฏราชวิทยาลัย
ครับ
นะที่แปลมา พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน คำนี้ พระเถระทั้งหลาย ผู้กระทำธรรมสังคายนา กระทำก็คือการกระทำธรรมสังคายนาคือสังคายนาที่เป็นธรรม
ครับ
แม้ภาษิตแล้วว่า เราได้ฟังแล้วว่า พระพุทธเจ้าเสวยภัตระของนายช่างทองชื่อจุนทะ ก็คือนายจุนทะบุตรช่างทอง
ครับ
นะคะคือเสวยอาหารภัตระก็คืออาหาร ชื่อจุนทะแล้วจึงประชวรหนัก มีมรณะเป็นส่วนสุด ดังนี้ ประโยคนี้ก็หมายความว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงเสวยภัตตาหารที่นายจุนทะบุตรช่างทองถวายเนี่ย
ฮะ
และประชวรหนักถึงมรณะถึงปรินิพพาน
ครับ
ส่วนพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วอีกว่าดูก่อนอานนท์ บิณฑบาตทั้งหลายสองนี้เสมอกัน มีผลเสมอกัน มีวิบากเสมอกัน มีผลใหญ่โดยพิเศษด้วย มีอานิสงส์ใหญ่โดยพิเศษด้วย เกินกว่าบิณฑบาตทั้งหลายอื่นนั่นเทียว
ฮะ
นะบิณฑบาตสองครั้ง
ครับ
ดังนี้ ถ้าว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า เสวยภัตระหรือภัตระที่เติมด้วยอาหารนะคะของนายช่างทองชื่อจุนทะอาพาธกล้าเกิดขึ้นแล้ว เวทนาหนัก ป่วยหนัก
ครับ
มีมรณะเป็นส่วนสุดเป็นไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่าดูก่อนอานนท์ บิณฑบาตทั้งหลายสองเหล่านี้เสมอกัน มีผลเสมอกัน มีวิบากเสมอกัน มีผลใหญ่พิเศษคือมีผลานิผลนะมากพิเศษด้วย นะคะมีอานิสงส์ใหญ่พิเศษด้วยเกินกว่าบิณฑบาตทั้งหลายอื่นนั่นเทียว ดังนี้ก็ผิด ถ้าว่าบิณฑบาตทั้งหลายแม้สองเหล่านี้เสมอกันมีผลเสมอกันมีวิบากเสมอกัน มีผลใหญ่พิเศษด้วยมีอานิสงส์ใหญ่พิเศษด้วยเกินกว่าบิณฑบาตทั้งหลายอื่นนั่นเทียว
ฮะ
ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยภัตระของนายจุนทะและอาพาธกล้าเกิดขึ้น เวทนาหนักมีมรณะเป็นที่สุดก็ผิด พระผู้เป็นเจ้าบิณฑบาตนั้นมีผลใหญ่ด้วยความเป็นของเป็นไปแล้วด้วยยาพิษ มีผลใหญ่ด้วยความเป็นของยังโลกให้เกิดขึ้น มีผลใหญ่ด้วยความเป็นของกระทำอายุให้พินาศลง
ครับ
คือมีผลใหญ่เหมือนกัน มีผลใหญ่ด้วยความเป็นของนำชีวิต พระผู้มีพระภาคเจ้าไปเนี่ย พระผู้เป็นเจ้าจงกล่าวเหตุในข้อนั้นแก่ข้าพเจ้า เพื่อจะข่มปรับประวาททั้งหลาย คือคำสงสัยทั้งหลายนะคะ
อืม ครับ
ชนผู้หลงพร้อมในข้อนี้ว่าโลกลงแดงเกิดขึ้นแล้ว เพราะอาหารที่เสวยและมากเกินไปด้วยอำนาจแห่งความโลภนี่มีคนพูดถึงนะคะ
ครับ
ปัญหานี้สองเงื่อนมาถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระผู้เป็นเจ้าพึงขยายให้แจ้งชัดเถิด อันนี้ขอขยายเพิ่มเติมนะว่าที่ว่ามีบิณฑบาตสองครั้งนี่นะคะ
ฮะ
ก็คือการบิณฑบาตครั้งแรก
ครับ
ที่นางสุชาดา ถวายก่อนที่จะตรัสรู้
ครับ
นะนี่คือพันธิมีการบิณฑบาตครั้งแรกที่บอกว่าพุทธที่พระเจ้ามิลินพูดถึง
ได้มีพุทธทำนาย ครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่พุทธทำนายคือพระเจ้ามิลินเนี่ยได้พูดถึงว่าบิณฑบาตสองครั้งเนี่ยที่มีผลเสมอกันเนี่ยเสมอได้อย่างไร
ครับ อืม
เพราะว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะคะนางสุชาดาถวายก่อนที่จะตรัสรู้เนี่ยต้องมีผลมาก
ครับ
นะคะเพราะว่าพอถวายแล้วฉันแล้วตรัสรู้ในขณะที่นายจุนทะเนี่ยถวายแล้วก็มีผลมากเหมือนกันคือถึงแก่ชีวิตเลยทำไมพุทธองค์จึงตรัสว่าบิณฑบาตทั้งสองคราวนี้มีผลเสมอกันวิบากเสมอกันมีพลานิสงส์มากกว่าบิณฑบาตอื่นๆ
ฮะ ครับ
อันนี้คือข้อสงสัยข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อสงสัยข้อที่สองก็คือว่าที่ประชุมชนทั้งหลายในชนชาวโลกเนี่ยไปหลงเข้าใจว่าโรคพระโลหิตเนี่ย ได้เกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้าเพราะเสวยมากเกินไปด้วยอำนาจแห่งความโลภ ก็เลยเป็นปัญหาที่เป็นอุปโทโกอุปโตโกฏนะคะก็สรุปแล้วสองการสองบิณฑบาตชั้นไหนพุทธเจ้าจึงบอกว่ามีผลเท่ากัน นะคะ นี่น่าสนใจมากนะคะและเป็นคำถามที่แรงจริงๆนะคะ
ฮะ ครับ
พระนาคเสนก็ตอบว่าขอถวายพระพรคำที่ว่าพระพุทธองค์ทรงเสวยอาหารของนายจุนแล้วเกิดอาพาธหนักมีมรณะ
ครับ
อันนี้ถูก
อืม
นะคะคำที่ว่าบิณฑบาตทั้งสองคราวมีผลเสมอกันมีวิบากเสมอกันมีพลาสงส์ยิ่งกว่าบิณฑบาตอื่นๆเนี่ยเพราะว่ามีคุณมากมีผลมากนะคะคือมีอานิสงส์ไม่ใช่น้อยเนี่ย
ครับ
ก็ถูก
อืม
คือเทวดาทั้งหลายเนี่ยปกตินะจะมีความยินดีเลื่อมใส ด้วยคิดเห็นว่าบิณฑบาตคราวนี้เป็นคราวสุดท้ายของพระพุทธองค์ จึงโปรยผงทิพย์ลงในสุกรมันทวะคือเนื้อสุกรอ่อน แต่ว่าทางเหนือเราแปลว่าเห็ดนะคะ
ฮะ
อันนี้ก็ลองใคร่ครวญกันดูนะคะภาษา ศพผงทิพย์ที่เทวดาโปรยนั้น สุกเสมอกันสุกมากเป็นที่ยินดีแห่งใจร้อนด้วยไฟในท้องคือทำให้อาหารเนี่ยสุกเสมอกัน
อืม ครับ
แต่ใช่ว่าโลกจะบังเกิดด้วยอาหารนั้นหาไม่ได้ แต่เพราะพระพุทธเจ้ามีพระวรกายไม่สู้มีกำลังอยู่แล้ว
อืม
นะพระชนมายุแปดสิบนะคะ
ครับ
อายุสังขารก็สิ้นแล้ว โลกที่เกิดขึ้นก็กำเริบเหมือนกับกระแสน้ำไหลอยู่ตามปกติ พอฝนตกลงมาใหญ่ก็ยิ่งมีกระแสน้ำมากขึ้นฉะนั้น อีกอย่างหนึ่งเหมือนกับไฟที่ลุกอยู่ตามปกติ เมื่อใส่เชื้อไฟอย่างอื่นลงไปก็ยิ่งลุกมากขึ้น อีกในหนึ่งเหมือนลมในท้องซึ่งพัดไปมาอยู่ตามปกติแล้ว เมื่อกินของไม่สุกอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปก็เกิดลมมากขึ้นฉะนั้น ไม่มีใครชี้โทษในการบิณฑบาตว่าบิณฑบาตนั้นทำให้เกิดโรค นะพระองค์บอกว่าโทษในจุนทะไม่ได้ แต่พลานิสงส์นั้นเกิดขึ้นเพราะเป็นบิณฑบาตครั้งสุดท้ายคือครั้งแรกกับครั้งสุดท้าย
ครับ อืม
นะคะ
ฮะ มีความสำคัญ
ขอถวายพระพรเพราะอำนาจคุณธรรมในการเข้าสมาบัติอยู่เนืองๆหรือเปล่า
ครับ
คุณธรรมในการเข้าสมาบัติอยู่เนืองๆนั้นเนี่ยถูกต้องแล้วนะสมาบัติอะไร
อืม ครับ
คืออนุปุพพวิหารสมาบัติทั้งเก้า ซึ่งเดี๋ยวจะมาอธิบายในข้อความต่อไปนะคะในครั้งต่อไป
ครับ ครับ